ขอแนะนำแอดบิวแห่งกลุ่มวันพีชเบลตี้รัสกลางปลอดภัย 100% ค่ากลางถูกแสนถูก รับกลาง 10 โมงเป็นต้นไปจนถึงตีหนึ่ง และยังมีกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนไอดีที่มีสมาชิกถึง 3,200 คน ใครที่กำลังหาไอดีก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยช่องของ Mihail Channel เกมของ One Piece Bounty Rush วันนี้จะพามารีวิวตัวละครซึ่งเป็นตัวละครของเปรอสเปโรหรือว่าชาร์ลอตเปรอสเปโรเองนะ เป็นตัวละครของกลุ่มบิ๊กมัมนะ เป็นตัวละครที่ สถานะที่เก่งที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ skill ก็คือ Candy Maiden นะเป็นการสร้างความเสียหาย 50% ของ HP สูงสุดก็คือโดนครึ่งหลอดเลยนะ โดยที่เป็นเปอร์เซ็นต์คงที่อยู่ที่ 50% นะ skill ที่ 2 ถ้า Candy เป็นการปล่อยธาตุไป เป็นระยะกลางๆเป็นการแช่นะแค่โตติดทุกกวาดนะ เหรียญที่ผมใช้เป็นเหรียญของ2ลูฟี่นะเดโรซ่านะ เน้นออฟของพลังชีวิต 3,900 ก็ ATK 700 ตัวนี้ไม่ต้องใส่ ATK ก็ได้นะว่ามันแรงอยู่แล้วตัวนี้นะ มันเป็นเบอร์เซนต์อยู่แล้วตัวนี้ถือว่าเน้นก็คือ skill ที่ 1 นะตัวนี้นะ Candy Maiden นะ ส่วน sup นะเป็น sup ของ 161.2% นะ แท็กก็คือ Attacker กลุ่มหมวกฟางปาราเบเซียกับตันโลกใหม่ แล้วก็รุ่นชั่วร้ายที่ไม่เต็มนะ <laughs> ก็เล่นคู่ไคโดโอเคป่ะปะ gameplay ดีกว่าชมไป Let's go ไปเลยนะ gameplay กัน มหาเทพดองเพชร ID ดองเพชรราคาถูก และยังมีตู้เกมสุ่มดองเพชรเพียง ราคาเริ่มต้นเพียง 5 บาทเท่านั้น และในเว็บมี ID ดองให้เลือกซื้อราคาถูกมากๆ และหากมีปัญหาอันใดสามารถติดต่อเฟซนัท รัฐพลได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ ที่ตอนแรกที่ด่านของบาราที่เสกตอนกลางคืนนะโอเคฝั่งเรามีนิกาแล้วก็เปรอสแล้วก็คือเราแหละแล้วก็โรเจอร์กับแชงนะ ฝั่งโน้นนี่คือโรเจอร์3ตัวชมนะโอเคเดี๋ยวไหวหรือเปล่าต้องไหวแล้วชมมาโอเคเปิดมาแล้วขอไปธง2ก่อนตอนนี้นะธงกลางเราไม่น่าไหวนะชมนะโอเค โอเคเดินเดินนะฮะเดินไปหามีใครตามมาไหมเนี่ยแชงตามหาเรานะตอนนี้นะ ดึงก่อนดึงก่อนโอเค อึ๊บโอเค โรเจอร์มาไงเนี่ยเดี๋ยวก็โรเจอร์ก็มาชมนะเฮ้ย โดนมาเลยนะ skill นะ โอเคนี่กาดนั่นแหละสวยเพื่อนโอเคธงเกือบเสียตอนนี้นะฮะ สวยสวยโอเคแช่เลยแคนดี้เมเดนโอเคสวยนี่ไงแคนดี้ไปเลยนะ เฮ้ยทำไมมันแค่นี้อ่ะโอ้ยแค่เรียบร้อยเก็บไปนะ น่ารักเชียร์เมื่อกี้โอเคนี่ไงมันไม่ติดแคนดี้จบละ เอาสิเอาสิโรเจอร์มาสิเอาสิ เอาสิเอาสิ ไม่ทันนะชมนะ เราไม่ทันโรเจอร์แล้วโอเค ได้อยู่ได้อยู่นี่ไงแคนดี้ไม่ได้ทันอยู่นะโรเจอร์คนนี้เขาประมาทเกินไปนะตัวนี้เก่งอย่าบอกใครนะ โอเค skill ต่อเลยนะแคนดี้ไม่ได้ต่อเลยสวยแหละสวยเรียบร้อยเรียบร้อยนะสวยงามนะ โอเค โอเคฮึบเฮ้ย ขวางเกิน มันมาก็ตกใจนึกว่าศัตรูแต่จริงคือเป็นเพื่อนเรานะโอเค ธงสี่ต้องปลอดภัยนี่เราเจอโอ้ยนิกา last shot นะชมนะไม่ทันนะ โอเคเราขอดูธง2ก่อนตอนนี้นะเรียกว่าเป็นคนแบบว่าโซนๆไปก่อนนะให้เนื้ออยู่ข้าง สวยเนื้ออยู่ข้างเนี่ย โอเคเก็บฝั่งเราเก็บ3คนนะฝั่งโน้นนะ ปึ๊บโอเคไม่ใครมาเนาะ โรเจอร์กลับมาเกิด2คนเฮ้ยฝั่งโน้นแชง2โรเจอร์2เลยเหรอ เกินปุยเกินไปแล้วจะไหวไหมเนี่ยเพื่อนต้องไหวนะเพื่อนนะ โดนโรเจอร์ปาดนะ โรเจอร์ปาดเฉยเลยนิกะนิกะนิกะเอาไว้นิกะเร็วมันไว้แคนดี้ท่าไปท่าแคนดี้ไป ได้อยู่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  โอเคสวยสวยสวย ธงห้ามเสียตรงนั้นอะระวังนะเพื่อนระวังนะ โอเค เราจะแคนดี้ไปเลยแชงตี นิกะหาขี้หายอะไรติดแคนดี้นะเรียบร้อยนะ ฆ่าแชงนั่นแหละสวยนะเรียบร้อยนะ แล้วเราเจอเพื่อนฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้ โอเคโอเค วิ่งมาวิ่งมา เฮ้ยโดนแน่เลย อึ๊บ ยังโดนอีกเหรอเนี่ยตรงนี้ เฮ้ยขึ้นดาบมันโดนอีกเหรอเนี่ย โอเคเราห้ามตายนะเราห้ามตายนะระวังนะ โรเจอร์ไปธงบ้านนะโอเคเราขอปล่อยท่าแคนดี้ไปก่อนนะ ปล่อยท่าแคนดี้ไปนะโอเค เรารอดักก่อนนะโอเค skill แล้ว เรียบร้อยติดแคนดี้ไปตายแน่นอนนะตัวนี้โอเค นี่นี่ไงจบได้ไงโอ้ย skill หนึ่งกลับมาใช้ได้รอบ2เลยชมนะถือว่าดีมากเลยนะโอเค ธงสี่ห้ามเสียนะเพื่อนนั่นน่ะหนวดขาวมานะห้ามเสียนะ ไม่งั้นแพ้แน่นอนตอนนี้นะโอเค ได้อาหารจานใหญ่โอเคเรียบร้อยนี่ไงนี่ไงโอเคก็จบที่เราเจอกัน ตาที่สองดีกว่าชมไปตาแรกก็จบที่เรียบร้อยโอเคเพิ่มไป ตาที่สองดีกว่า let's go ไป
行くぞ。
มาอยู่ที่ตาที่สองที่ด่านของวาโนคุนีนะโอเค ฝั่งเรามีนิกาแล้วก็อัลเบอร์แล้วก็แชงนะโอเค เราขอไปธงกลางดีกว่าไหมธงสองน่าจะได้อยู่มั้ง อ้าวอุตตะก็มานะโอเค ธงกลางไม่ใครมาขอธงกลางแล้วกันนะตอนนี้นะ อุตตะไปธงดีนะผู้ชมนะเฮ้ยใครมาโซโลโซโลมาสวยสิโซโลปึ๊บแช่โซโลไป ใช้เรียบร้อยนะตายแน่โซโลอะตายนอนโซโลอะ ไม่ใครมาอุตตะมาเรียบร้อย perfect dodge ไปได้นะสวยสวยสวยนั่นแหละ แช่รัว เอาสิแช่สองคนเรียบร้อยนะแช่สองคนไปเลยตอนนี้นะโอเค ไปไปเรียบร้อยเก็บสองคนแล้วสวยงามนะสวยงาม เราสู้โมโมะไม่ได้เลยตรงๆเนี่ย เฮ้ย โมโมะล่างมังกรเหรอโมโมะไหวไหมล่ะก้ามังกรอ่ะสบายสบายอะล่างมังกรอ่ะชิวๆอะโอเค ยามาโตะล่างไฮบริดมาโอเคเราแช่ไปเลยตอนนี้นะ เฮ้ยแห่โดนนะโคตรแรงเลยแห่โดดมากแรงมากเลยนะ โอเคแค่โรเจอร์แบบนี่ไงสวยนะเหี้ยตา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 ยนอนเราเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยดอดได้สวยสวยตีไปตีไปตายเรียบร้อยมาเกิดมาอีกครั้งมาเมื่อกี้โดนลุมเฮ้ย5-0แล้วเนี่ยโอเค ไม่ยอมไม่5-0เราบอกเลยนะโอเคเก็บโรเจอร์เรียบร้อยเก็บเรียบร้อยโดนนิกา last shot เผย ดึงไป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  โอเค ห้ามพลาดธงเด็ดขาดแล้วตอนนี้นะ ธงเดียวได้อยู่มั้งโอเคแต่ว่าธงสี่มาโมโมมาก็สวยที่โมโมนี่ติดแช่ไปสวย เรียบร้อยติดแช่เท่ากับตายอะตัวเนี้ย สวยเรียบร้อยเก็บโมโมไปได้นะ โอเค ดึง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 ห้ามแพ้นะห้ามแพ้เด็ดขาด โรเจอร์มาโรเจอร์มาโรเจอร์มา โอเค เฮ้ยยังจะโดนอีกอะ เฮ้ยป่าไปไงเนี่ยโรเจอร์เนี่ย โซโลต้องฆ่าโซโลก่อนเลยอย่างแรกเนี่ยฆ่ามันก่อนโซโลเนี่ยอย่าไม่ได้เกิดเลยขาดโซโลโอเคแช่แคนดี้ไม่เล่นไป มาเล่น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 ร้อยอะแชง last shot เฉยแชง last shot อุตตะมาอุตตะมาก็แช่คืนบ้างไม่ชอบอะไรกันอุตตะเนี่ย ปึ๊บแช่มันเรียบร้อยสวยสวย ปึ๊บไม่ตายดิอะ ถึกเกินถึกไปแล้วโอเค ตีเข้าเทียวร้อยบอกเลยเมื่อกี้นะแสงฟ้ามาฆ่ามาแล้วกัน เกะแคนดี้เมเดนเรียบร้อยตายมาแสงฟ้า ร้อยอะสวยนั่นแหละเรียบร้อยอะ โอเค น่าจะแพ้เท่าที่ดูแล้วธงเนี่ยคืนยากอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยยามาโตะร่างไฮบริดมานะ ไม่ทันไม่ทันนะไม่ทันนะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ติดคิ้วติดคิ้วติดคิ้ว โอเคสวยแต่ว่าแพ้โอเคเรียบร้อยครับนะแพ้ไปโอเคเข้าไปตาที่3ตาท้ายดีกว่าชมไป แพ้ไปโอเคไปตาที่3ดีกว่าเริ่มเลย มาอยู่ที่ตาที่3นะที่ด่านของ Thousand Sunny นะโอเค ฝั่งโน้นมีโซโล3ตัวเลยนะโอเคมีโรเจอร์มาตัวหนึ่งนะฝั่งโน้นเขายังไม่เอาออกมานะ โอเคโซโลอย่างนี้ก็สวยดิฟองสะพานก็สวยดินี่ไง สะพานนี่คือมุมดีมากโอเคแช่ไปเลยแคนดี้ไมเดนนะโอเค ตายนอนโซโลเนี่ยชิวๆว่าโซโลอ่ะสบายสบายสบายโซโลเรียบร้อยนะ โอเคธงสี่ไม่ดึงใช่ไหมก็ดึงสิว่ารออะไรธงสี่ไม่ดึงเหรอเนี่ยเอ้ยไม่ใครมาดึงเลยธงสี่แล้ว โอเคขอดึงก่อนนะฮะฮึบ โอเคสวย ตอนนี้ถือว่าคุมธงบนได้หมดเลยตอนนี้นะโรเจอร์มาโรเจอร์มาโอเคสวยโรเจอร์ แช่ไม่โดนจบแล้วเพื่อนโอเค รอโรเจอร์ดึงเสร็จก่อนดีกว่าเฮ้ยใครโดนจบแล้วเพื่อนไม่น่าไปตีมันเลยจบแล้ว โอเคเพื่อนแหละแหละสวยสวย แช่ได้โหมันดอทได้งานเข้าแล้ว เข้ามาตอนนี้งานเข้ามาเลยนะท่านผู้ชม แย่แล้วแย่แล้วโอเค แช่ได้แช่ได้แช่ได้ฮึบนี่ไงแช่ไม่ได้จบแล้วเฮ้ย ติดมึนไม่ทันนะ เราติดมึนซะก่อนนะโอเคแช่อย่างนี้แหละเอาสิมาสินั่นแหละสวยดังนั้นมันต้องอย่างนั้นนั่นแหละสวยงามฮะ โอเคตีไปตีไปตีไป กระเด้งกระเด้งกระเด้งไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอเคสวยเราได้เรียบร้อยนะต่อดอกละ3,200โคตรแรงเลยโอเคนี่แหละตัวแก้โรเจอร์นะบอกเลยเรียกว่ารับมือโรเจอร์ได้แบบเป็นอย่างดีมากเลยอะตัวละครนี้เนี่ย โอเค สถานะแบบเน้นๆเลยอะตัวนี้ โอเคธง2เราเสียนะโอเคขอแบบเราขอไปดึงคืนก่อนตอนนี้นะไม่ต้องอะไรมาใครมาใครมา อ้าวโซโลมาก็แช่โซโลไปสวยอะเรียบร้อยอะโอเคแคนดี้เมเดน ร้อยอะต่อเลย ร้อยเก็บโซโลไปฮึบไม่ตายเหรอเนี่ยไม่ตายเหรอ ถึกเกินไม่ตายนะถึกเกินไปแล้วโรเจอร์เนี่ย ไม่โรเจอร์สิโซโลนี่ตายแน่ตายให้เราแล้วเราเนี่ย นี่สวยเราได้นะ โอเค ระวังแคนดี้เมเดนนะ ระวังให้ดีนะเพื่อนแย่แล้วเฮ้ยกินรอกินรอ กินรอมาไงเนี่ยเฮ้ยดอททามินนะโอเคนี่ไงเอาสิ โอเคสวยสวยสวยโซโลอยู่ข้างหลังตอนนี้ โอเค โซโลไปโซโลไปโซโลไปแล้ว โอเคเราขอถอยธงไปนิดนึงเหรอสวยนะสวยสวย เรารอตรงบนดีกว่าตอนนี้โซนบนนะตอนนี้ตอนไม่ใช่โซนละ เอ๊ะแต่ตรงกลางก็น่าไปนะ <laughs> ตรงกลางน่าไปนะเราขอไปตรงกลางดีกว่าสโลอะไรเต็มเลย เฮ้ยห้าลูฟี่บุกถล่มโอนิงาชิมะนะโอเคแคนดี้ทากไปเลย แล้วก็แคนดี้ไปเล่นซ้ำไปเลยฮะเรียบร้อยนะโอเคตายแน่นอนนะเราไม่ต้องตีต่อแล้วมั้งยังไงก็ตายแล้ว โอเค ตอนนี้นะห้าลูฟี่เขากดโกรธนะครับนะโอเค โอเคน่าจะชนะแล้วมั้งเนี่ยเอาทีโดนะ น่าจะชนะอยู่นะโอเคก็ จบเป็นเรียบร้อยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากันแบบที่ก็ขอบคุณมากจริงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะก็ อาริกาโตโกเซมัสไซโยนาระเจอกันบ๊ายบายครับนะ